ภาพนี้
อ๋อมันก็ไม่
เป็นข่าวเลย
เซ็กซี่อ่ะ
นึกว่าผู้เข้าชิง Miss Miss Universe เนี่ยเฮ้ยทำไมหุ่นดีอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยเป็นข่าวเลยอ่ะ
เอ้าก็หุ่นดีสิยูออกกำลัง
โอ
ชื่อภาพ้ว่า
กาย
เฮ้ยเอวคอดมาก
ใช่ออกกำลังกายสิ
เอวคอดมากเลย
กุ๊บกิ๊บโชว์ขนนก
ทำไม
อะไร
ไหนนี่คือ
เป็นข่าวดังเลย
ใครบอกว่าจุ๊บ
นี่นี่คือเป็นรอยเป็นรอยสักเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือเพิ่งไปสักมาสักเป็นลายขนนกค่ะ
สักเป็นลายอะไร แล้วมันขึ้นมาข้างบนมีนกด้วยใช่ไหม
อ่า
คือไม่หนูว่าสักนกกับคำพูดอยู่อีกข้าง
เหมือนนกบินปะ
อ่
นึงแล้วอี
อ๋
า
กข้างเนี้ยเพิ่งไปสักมาเป็นแบบเป็นขนนก
อ
ก็ไม่มีอะไรจริง
อืม
ๆ ไม่ได้คิดว่าจะเป็นข่าวเลยนะ ตื่นเช้ามาตกใจมาก
แต่แต่แต่มีคนมาเม้นในภาพนี้ด้วยแล้ว
คอมเมนต์เพียบ
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าอารมณ์ว่าเอ๊ะ ถ้าคุณจะถ่ายอย่างเงี้ยคุณลองไปถ่าย เอฟ เอช เอ็ม ดีกว่าไหม
ทำไมอ่ะ
อืม
หรือว่าคุณลองไปถ่ายนิตยสารแบบว่าวิวดีกว่าไหมคุณเป็นคุณเป็นไอดอลของเด็ก
ทำไมอ่ะ
คุณต้องรับผิดชอบคุณเป็นสื่อ
แล้วทำไมอ่ะ
คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงดูสิแต่อนาจารมากแต่ละภาพที่คุณถ่ายเนี่ย
ออกจะเซ็กซี่
ตรงไหนอ่ะ
เออ
เอ้าทำไมอ่ะ
ดูสิ คุณเป็นคนไทย
เนี่ย เออ
เอ้าแล้วคนไทยไม่ใส่บิกินี่เหรอ
คุณใส่ ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คุณควรจะใส่สบายแล้วไปถ่ายตรงริมชายหาด
เนี่ย
ใส่สบาย
จริง
ทำไม
แล้วภาพนี้ โอ้โห
ๆโอ้อะไรเนี่ยรับไม่
วัยรุ่นเห็น
วัยรุ่นเห็นวัยรุ่นก็ใส่แบบนี้ป่ะ
ได้ โอเวอร์เกินถ่ายอย่างนี้เนี่ยโอ
แม่
จริงเหรอ
้
มันดูแล้วมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้คอมเมนต์
พ่อแม่ไม่สั่งสอน
พ่อแม่ชอบมากเลยแม่ก็ใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนกัน
ว้าย นี่นี่แล้วคอมเมนต์คอมเมนต์เป็น
แม่เป็นคนเลือกให้
มันคอมเมน
ไงบ้าง
คอมเมนต์คอมเมนต์จริง
ต์ว่าไง
ๆ มันไม่มีอันไหนแบบที่มีอันเดียวที่ติมาที่เขาบอกว่า
เออ
เออทำไมแบบน่าจะแบบรอแบบถ่ายลงหนังสือดีกว่า
อ
เออเออื
เพราะว่าแบบหนังสือเขามีจุดประสงค์ในการขายหนูก็เลยว่าเดียวนะคะศิลปะ
ืม
อืม
ไม่ว่าจะอยู่บนหนังสือหรืออยู่ที่ไหนศิลปะก็คือศิลปะ
ไม่
ครับ
อืม
เขาหวังดีไงเพื่อที่ว่าถ่ายเซ็กซี่ทั้งทีเนี่ยให้ได้เงินด้วย
เอาก็เราไม่อยากได้เงินเรามีเงินแล้วค่ะ
เออ
เราไม่อยากได้เงินค่ะ
รวยแล้ว
เงินไม่ใช่ประเด็นค่ะ เราขายอาร์ตค่ะเราขายงานศิลป์
เฮ้ยแต่พี่ว่ามันสวยนะพี่ว่าเพราะว่า
ใช่แล้วหนูก็ว่าไม่ได้โป๊เพราะว่า
เพราะว่าในอินสตาแกรมกุ๊บกิ๊บสังเกตดูจะถ่ายภาพแล้วสวยอะ
อืม
หนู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 เน้นอาร์ต
ทำยังไง อะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าเธอตั้งใจถ่าย
ไง
ไอ จี ยิ่งกว่าจัดรายการผมขอบอก
จริง
จริง ๆ อันนี้จริงๆ
ในการวางเทียบเฟรมผมจะบอกว่าช็อตนี้นะ
ครับ ครับ
เธอต้องคิดแล้วประมาณสิบกว่านาทีเดี๋ยวดูเฟรมซิยังไงอ่ะเดี๋ยว
อ๋ อ
คือมันอยู่ในหัวแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนถ่ายให้หน่อยเพื่อนถ่ายให้หน่อยอ่า
เออ แล้วเดี๋ยวจะเดินแบบนี้นะ
และ
แล้วเดี๋ยวกดเลย
และเชื่อไหมว่าเนี่ยประมาณถ่ายสักสิบกว่าครั้งกว่าจะได้ภาพนี้
อ๋อหลายรูป
ไม่บางทีก็ได้เลยนะ
อืม
เหรออ๋อเหรอ
ก็มีแล้วแต่แล้วแต่มุมแล้วแต่แสงบางทีแสงเปลี่ยน
จะต้องเป็นต้องเป็นคนถ่ายที่รู้ใจใช่ไหม
ใช่ใช่ บางทีต้องเป็นกิฟวางเฟรมแล้วเดี๋ยวกิฟบอกเดี๋ยวกิฟจะโพสแบบนี้จะทำอย่างนี้
อืม
แล้วก็หรือบางทีก็ให้เพื่อน
เออ
capture ไปเรื่อยๆ เราก็ move ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนถ่ายแบบ
เหมือนถ่ายแบบอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ใช่ เพราะว่ามันสร้าง
ไม่
inspiration นะมันสร้างแรงบันดาลใจนะ
เออ
ให้ทุกคนแบบหันมารักใส่ใจสุขภาพ
อืม
ทุกคนก็แบบอยากมีหุ่นแบบนี้ก็อยากไปฟิตหุ่นบ้าง
อืม แต่ผมเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนก็คงอยากจะถ่ายแบบนี้ถ้าถ้าหุ่นได้นะก็ก็คงอยาก
ใช่
อืม
แต่มันดูเป็นอนาจารย์บอกไม่เป็นใช่ไหมฮะ
จะถ่ายแบบ ไม
อาจารย์อะไรเอาเห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง
่ อนาจารตรงไหน
ก็ชุดว่ายน้ำอ่ะ
เห็นอะไรบ้าง ไม่เห็นอะไรเลย
มันไม่เห็นอะไรอะมัน
นมก็ไม่มีจะเอาอะไรมาโป๊รูปเมื่อกี้
ขนาดเป็นเพื่อนกันอะผมยังเซฟรูปเมื่อกี้เลย
แจ็คครับผม แจ็คครับผม
จริงเหรอ
เออ
save เลยเหรอ
โอ้ยผมเก็บหลายรูป
แจ็คครับผมไม่เนี่ยอะอย่างรูปเนี้ยอย่างรูปเนี้ย
รูปนี้ผมเอาขึ้นหน้าจอ
โอ้โห
นมก็ไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลยแต่
อืม
มันเห็นขนนกไง
กิ๊บว่ามัน ก็กิ๊บว่ามันโป๊เพราะว่าด้วยรอยสักที่ดูเซ็กซี่
เออ
อ๋อ
กับท่า pose แสงแล้วก็แบบ emotion ของภาพแบบอารมณ์
อืม
อืม
ของรูปภาพแบบมันทำให้คนรู้สึกว่าอุ้ยเซ็กซี่จังเลยอะไรอย่าง
อืม
มันอยู่ที่
นี้
อืม
คนด้วย ผมก็เคยถ่ายแบบนี้ แต่ไม่เป็นข่าว
เหรอเป็นยังไงอ่ะจริงเหรอ
เนี่ยอ่ะ ของผมก็เคยมี
ไหน
นะ
เนี่ย
อ๋อเห็นแล้วที่ส่งมาในกรุ๊ป
ใช่
อันนี้ตกใจเลยนะเนี่ย
ทำไมกล้าใส่
ตอนที่เห็นเนี่ย
อันนี้
เนี่ย
แจ็คอันนี้พ่อแม่เป็นห่วงนะใส่
โอ้
โอ้
เออ
อย่างเงี้ย
อันนี้คนแกล้งคุณอคุณอแกล้ง
ยสุดยอดสุดยอด
ก
เอาเป็นว่าเราว่าสวยอะเรา
็
โอ้ยเสียง
ชอบชอบชอบ
จริงๆแล้วจะว่าไป
ขอบคุณค่ะ
ดู
แล้วเป็นคนดังเนี่ยจะขยับไปไหนมานี่ก็จะเป็นประเด็นอยู่ตลอดเวลานะครับแต่
ครับ
อืม
เราก็ต้องเข้าใจว่าบางคนก็อาจจะติเพราะว่าเขาเขาคงรักมั้ง เป็นห่วงเป็นห่วงกุ๊บกิ๊บของเขา
อืมเขาอยากให้ถ่ายลงหนังสือ
แล้วแล้วเวลาเราเห็น
เอ
มากกว่า
คนติเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ
อ๋อไม่ค่ะ หนูก็ดูไปว่าเขาติแบบ ติแบบชาญฉลาดหรือเปล่า
อืม
ติแบบถูกต้องหรือเปล่า ติแบบเอาเราเอาไปใช้อะไรได้หรือเปล่า
อืม
ถ้าเราเอาไปใช้อะไรได้ เราก็ปล่อยเขา แต่
อืม
ค่ะ
ถ้าเราเอาไปใช้อะไรไม่ได้แล้วก็
เออ
ไม่ได้เรื่องเราก็จะบอก
ไม่
เขาไป
ไม่ใส่ใจ
แต่เราได้บุญเราได้บุญ
เราได้บุญเราจะบอกเขาให้
คนส่งเอเอสมาเนี่ย โอ้โห กุ๊บกิ๊บ เห็นรูปนี้เราหายง่วงเลยอะ ถ้าคุณผู้ชมนะครับ ตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันนะครับ แค่กดปุ่ม subscribe นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะ คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าครับ